สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวบ้านตากูบสัญลักษณ์หัวฟูมาอีกแล้วนะคะ หัวฟูแบบนี้คือของจริงนะคะ นั่นคือสัญลักษณ์เรานะคะ คลิปที่แล้วเราได้บอกเพื่อนๆไปว่าเราเจอสามีชาวต่างชาติทางไหนก็คือเราเจอสามีชาวต่างชาติทางเว็บไซต์หาคู่ทางโซเชียลมีเดียนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้จะมาคุยกันต่อว่าหาสามีชาวต่างชาติ หรือหาสามีฝรั่งทางเว็บไซต์หาคู่อย่างไรไม่ให้โดนหลอกนะคะ และหาคู่ ชาวต่างชาติอย่างไรให้ได้มาอยู่ต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะบอกแบบหมดเปลือกเลยนะคะ เราได้สามีชาวเยอรมันนะคะ เราเจอกันทางเว็บไซต์หาคู่ เราไม่ได้เดินสะดุดขากันแล้วก็ปิ๊งกัน เราไม่ได้เจอกันที่ในสถานที่ท่องเที่ยว เราไม่ได้พบกันเพราะมีเพื่อนแนะนำให้ เราไม่ได้พบสามีชาวต่างชาติโดยเหตุบังเอิญ แต่เรามีสามีชาวต่างชาติด้วยความตั้งใจ ตั้งใจยังไงก็คือตั้งใจหาโดยเฉพาะเลย แล้วหาทางไหนล่ะ ของเราก็คือหาทางเว็บไซต์หาคู่ แล้วคุยกันยังไงก็คุยกันสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ ตอนนั้นเราทำงานวีซ่า service นะคะ เราก็พอที่จะคุยพูดคุยอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ ทีนี้เว็บไซต์หาคู่ของเรานะคะ ที่เราหาก็มีเว็บไซต์ของไทยอันหนึ่ง เว็บไซต์ของทางทวีปยุโรปอันหนึ่ง แต่เราจะไม่บอกชื่อเว็บไซต์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จะมาบอกเคล็ดลับเลยว่าหาอย่างไรนะคะ หาคู่ทางเว็บไซต์ ทางโซเชียลมีเดียยังไงไม่โดนหลอกนะคะ กรณีนี้ก็คือเวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์หาคู่นะคะ เราก็สมัคร เราก็เขียนโปรไฟล์ของเราเอง เขียนโปรไฟล์ของเราแล้วเราก็ระบุไปว่าเราต้องการผู้ชายแบบไหน อายุประมาณเท่าไหร่ ตอนนั้นเราอายุ 30 กว่านะคะ ประมาณ 34 ปี เราอายุเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะคะ 34 ปี เราก็เลือกผู้ชายที่อายุ 40 ถึง 55 ปี เราระบุไปอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เราก็คลิกเข้าไปในเว็บไซต์เมื่อเราสมัครแล้ว แต่เราเลือกสมัครแบบไม่เสียตังค์นะคะ มีทั้งเสียตังค์และไม่เสียตังค์ แต่เราจะไม่ลงทุน คือเราเลือกแบบโปรแกรมเลือกวิธีสมัครแบบว่าไม่ต้องเสียตังค์ ทีนี้เวลาเราไปเลือกผู้ชายนะคะ เราไปคลิกสนใจผู้ชาย อันดับแรกเลยเราก็ต้องดูว่าโปรไฟล์ของผู้ชายเป็นยังไงบ้าง ดูโปรไฟล์ก่อน ดูรูปในโปรไฟล์ด้วย แน่นอนในโปรไฟล์ทุกคนสามารถเขียนหลอกได้ ใครทุกคนสามารถที่จะเขียนอะไรยังไงก็ได้ใช่ไหม หลอกกันได้โกหกกันก็ได้ โอเค ตรงนั้นโกหกกันได้ แต่เราก็คลิกไปเถอะว่าเราสนใจผู้ชายคนไหน อันแรกเลยเราดูรูปโปรไฟล์ก่อน แน่นอนทุกคนก็ต้องเอาแต่รูปหล่อรูปสวยมาใส่หมด ดูบุคลิกผู้ชายก่อนหน้าตาไม่ค่อยแก่ แล้วอายุอยู่ในระหว่าง 40 ถึง 55 ปีอย่างที่เราระบุพอดีเลย ทีนี้เมื่อดูโปรไฟล์แล้วเขาทำงานอะไร เขาอยู่ประเทศไหน เขาเคยแต่งงานไหมเขาจะระบุเขาเป็นพ่อม่ายหรือว่ากำลังอยู่ในระหว่างแยกกันอยู่หรือว่าเป็นโสดนะคะ ของเราระบุเลยว่าเลือกผู้ชายโสดนะคะ เพราะเราต้องการเพราะชีวิตเราโสด เรายังไม่เคยแต่งงาน เรายังไม่เคยมีลูก เราก็เลยอยากได้ผู้ชายแบบคล้ายๆเรานะคะ เพื่อที่จะเป็นการปรับตัวเข้ากันง่าย ทีนี้เราก็คุยกันไปนะคะ แล้วผู้ชายเขาจะมีหลายระดับของเขาหมายถึงว่าเขามีทั้งระดับที่ไม่เขาสมัครแบบว่าไม่จ่ายตังค์เหมือนฟรีแบบเรา แล้วก็มีสมัครแบบจ่ายตังค์ผู้ชายที่เขาสมัครแบบ Gold แบบ Silver แบบที่ต้องจ่ายตังค์นั้นเราจะเข้าไปดูไม่ได้ เราจะเข้าไปคลิกสนใจไม่ได้ เพราะเราไม่ได้จ่ายตังค์ให้กับทางเว็บไซต์นะคะ ทีนี้ผู้ชายที่เราคลิกอย่างที่เราบอกแล้วเราตั้งสเปคของเราแล้วว่าต้องการผู้ชายระดับนี้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาเลือกอาชีพนะคะ อาชีพของผู้ชายดูซิว่าอาชีพไหนพอที่จะ มีรายได้เท่าไหร่ เราดูรายได้ของผู้ชายด้วยนะ ในโปรไฟล์เขาจะไม่ระบุรายได้หรอกแต่ให้เราดูที่อาชีพเอานะคะ แล้วผู้ชายที่เป็นคู่ครองของเราณปัจจุบันนี้เขาเป็นชาวเยอรมัน แล้วเขามีอาชีพเขาทำงานไอทีนะคะ ทีนี้เราก็คุยกันไปติดต่อกันไปแลก email address เราก็คุยกันสมัยนั้นเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะคะ เรายังไม่มีโทรศัพท์มือถือ ยังไม่มีFacebook ยังไม่มี WhatsApp ยังไม่มีอะไร เราคุยกันทางสื่อออนไลน์ไปที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ตอนนั้นเราจ่ายชั่วโมงละ 10 บาท เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เราจะเอาแบบว่าให้ได้ประโยชน์สูงสุด ผู้ชายคนไหนที่เข้ามาแบบว่าคุยชวนคุยเรื่องลามก อย่าไปคุยด้วย อย่าไปเสียเวลานะคะ เราคลิกผู้ชายไว้ก่อนว่าเราชอบผู้ชายคนไหนเราสนใจคนไหนแบบไหนนะคะ ผู้ชายก็มีหลายแบบบางคนเข้ามาแบบดีดีบางคนเข้ามาแบบลามกจกกระเปรตบางคนเข้ามาแบบชวนคุยแต่เรื่องใต้สะดือ บางคนเข้ามาแบบว่าเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นแบบว่าชวนไปนอนอย่างเงี้ย ผู้ชายแบบนี้ตัดออกไปเลย กากบาททิ้งไปเลยตัดออกไม่ต้องคุยด้วย ชวนคุยแต่เรื่องใต้สะดือไม่ต้องคุยด้วย เพราะเราต้องการหาคู่จริง ๆ เราไม่ต้องการหาคู่เล่นๆ และเราไม่ได้ต้องการหาคู่นอน เพราะฉะนั้นน้องๆที่กำลังหาคู่ทางเว็บไซต์ตอนนี้นะคะ ให้เลือกให้ดีผู้ชายที่มาแนวนี้ตัดออกให้หมดเลย เอาคนที่จริงใจจริง ๆนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนั้นจริงใจหรือไม่จริงใจ ก็อยู่ที่การพูดกัน อย่างเช่น คุยกันไปนานๆ คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ เราแลก email address กันคุยกันเสร็จแล้วเราก็เจอกันทางเว็บแคมเขาเจอเราทางเว็บแคมทางกล้องเราเจอเขา ถ้าเขาสามารถเปิดเผยตัวตนได้จริง ๆ คุยกันแบบเปิดเผยเลย อันนั้นก็ถือว่าเชื่อถือได้ แต่ผู้ชายบางคนนะหมายถึงว่ามีแต่ข้ออ้าง โอ้ยไม่ว่างเว็บแคมไม่มีบ้างล่ะ เว็บแคมเสียบ้างล่ะ บางทีโอ้ยไปทำนู่นทำถ้ามีแต่ข้ออ้างตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาพูดคุยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้น้องๆเลือกแบบนี้นะคะ สามารถเปิดเผยตัวตนเองได้นะคะ แล้วก็ดูที่อาชีพของเขาด้วยว่าอาชีพไหนที่ว่าพอที่จะเป็นอาชีพที่แบบว่า ถูกใจเราให้เลือกอาชีพที่ถูกใจเราอย่างเราก็เลือกอาชีพว่าอาชีพนี้แน่นอนมั่นคงอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ถ้าเราไปอยู่กับเขาเขาสามารถเลี้ยงดูเราได้ว่างั้นเถอะเพราะว่าการที่เราจะไปอยู่ต่างประเทศแล้วถ้าเกิดว่าเขามีอาชีพที่ไม่มั่นคงอาชีพที่เงินเดือนไม่มากชีวิตเรามันก็ต้องลำบากจริงไหมเพราะการที่เราจะไปอยู่ต่างประเทศแล้วเราจะหางานทำเลยเนี่ยเป็นไปได้ยากนะคะมันมีขั้นตอนหลายอย่างทีนี้ทำยังไงไม่ให้โดนหลอกก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะเลือกอาชีพแล้วก็ดูเปิดเผยตัวตนแล้วก็คุยกันให้หลายเดือนอย่าคุยกันแค่1วัน2วันหรือคุยกันแค่อาทิตย์2อาทิตย์แล้วก็นัดพบกันมาหากันหรือเขานัดให้เราไปเจอเขา ที่โรงแรมอันนั้นก็อย่าไปนะคะตอนที่เราหาคู่ทางอินเทอร์เน็ตนั้นนะคะ มีผู้ชายนัดมาพบเราที่เมืองไทยเรานัดเจอกันที่ไหนนะคะก็เจอกันที่สยามพารากอนพาเขาไปดูสยามโอเชียนเวิลด์นะคะ พากันนัดเจอกันในที่สาธารณะในที่คนเยอะถ้าผู้ชายคนนั้นนัดมาเจอเราเธอมาเจอฉันที่โรงแรมนะคุณมาเจอผมในห้องในโรงแรมนะอย่างนั้นอย่าไปไปเจอในโรงแรมได้แต่ขอให้เจอในล็อบบี้นะคะในที่ที่ระโหฐานที่คนเยอะแยะไม่ใช่ไปเจอกันในที่ลับตาคนหรือไปนัดเจอกันตอนกลางคืนเจอกันตอนกลางคืนตามร้านอาหารก็ได้ก็ไม่เป็นไรไปกินข้าวไปดื่มกาแฟร้านอาหารยังไงก็ได้แต่อย่าไปจบลงที่โรงแรมกับเขานะคะเพราะว่าเราเพิ่งที่จะเรียนรู้เขาอย่าไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในของเรานี่เราจะไม่เจอผู้ชายแบบนั้นผู้ชายที่มาเจอเราที่เมืองไทยนี่ประมาณ 7-8 คนที่นัดเจอกันเราจะไปเจอที่สยามพารากอนไปเจอที่พันทิพย์พลาซ่าตอนนั้นมีขายอุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าเยอะเราไปเจอกันผู้ชายที่มาหาเรามีทั้งคนอเมริกาคนออสเตรเลียคนสวีเดนนะคะแต่มีผู้ชาย2คนที่เราถูกใจแต่เขาไม่ถูกใจเราก็โอเคเราเป็นเพื่อนกันเราก็คุยกันไปด้วย ยังเป็นเพื่อนกันคุยกันอยู่อะไรอย่างนี้นะคะผู้ชายที่เขามาหาเราที่เมืองไทยเขาก็ไม่ได้นัดเจอเราคนเดียวหรอกเขาก็นัดเจอคนอื่นเหมือนกันแล้วเราหาคู่ทางเว็บไซต์เราก็ไม่ได้คุยกับผู้ชายคนเดียวเราก็คุยกับหลายคนเหมือนกันคุยหลายคนเพื่อเปรียบเทียบว่าใครดีกว่ากันใครน่าเชื่อถือกว่ากันประมาณนี้นะคะแล้วกรณีที่ผู้ชายนะคะคุยกันจนสนิทกันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วคุยกันหลายเดือนเจอหน้ากันอะไรกันนะคะรู้ว่าเราทำงานอะไรสามารถเปิดเผยได้คุยโทรมาคุยกับเราเสาร์อาทิตย์ก็เจอเราอยู่ที่บ้านเราอยู่ที่ทำงานอันนี้คือเปิดเผยเรื่องที่ทำงานเรื่องที่บ้านได้หมดเลยคือคุยเรื่องรายละเอียดหมดเลยเมื่อสนิทกันแล้วหลายเดือนแล้วทีนี้ก็นัดเจอกันถ้านัดเจอกันให้ฝ่ายชายเขาเป็นคนมาหาเราที่เมืองไทยอย่าให้เราเป็นคนไปหาเขาเพราะเราจะไม่ลงทุนเด็ดขาดการที่เราจะต้องเป็นฝ่ายไปหาเขาที่ต่างประเทศนั้นเราต้องลงทุนนะคะไม่ครั้งแรกเลยให้นัดมาเจอกันที่เมืองไทยให้เขาเป็นฝ่ายมาแล้วมาเจอตัวตนกันจริงๆลองมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแน่นอนการเจอสามีชาวต่างชาติและเจอทางเว็บไซต์นั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องแบบลองอยู่ด้วยกันนะคะลองอยู่ด้วยกันก่อนแต่งแน่นอนแล้วแฟนเราก็คนเยอรมันณปัจจุบันนี้เขาก็บินมาหาเราที่เมืองไทยนะคะเราคุยกันตั้ง 7-8 เดือนแล้วเขาก็เลยบินมาหาเราแล้วเราก็เที่ยวด้วยกันที่เมืองไทย 1 เดือนนะคะแล้ว ต่อจากนั้นเขาก็ทำวีซ่าเยี่ยมเยียนให้เรามาเยี่ยมครอบครัวเขาที่ประเทศเยอรมนีวีซ่าเยี่ยมเยียนเขาจะต้องการันตีเราทุกอย่างออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่าเดินทางค่าประกันการเดินทางนะคะค่าตั๋วค่าเดินเรื่องในสถานทูตต่างๆฝ่ายชายต้องออกให้เราจะไม่ออกเองเด็ดขาดนะคะแล้วเมื่อไปอยู่กับเขาแล้วเมื่อวีซ่าผ่านแล้ววีซ่าท่องเที่ยวเราได้มาลองอยู่กับเขาแล้วที่ประเทศเยอรมนี3 เดือนนะคะก็ประมาณ90 วันมารู้จักครอบครัวของเขามารู้จักเขาว่าเขาทำงานอย่างที่เขาลงในโปรไฟล์จริงไหมชีวิตความเป็นอยู่เขาอย่างไรเราเข้ากันได้ด้วยไหมจนมาลองอยู่ด้วยกัน3 เดือนเสร็จแล้วเราก็บินกลับเมืองไทยเขาก็บอกว่าเธอไปครั้งนี้ไปทำเป็นวีซ่าแต่งงานแล้วเรามาแต่งงานอยู่ด้วยกันนะคะอันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์จากเราซึ่งได้พบแฟนทางคู่ พบคู่ชีวิตทางเว็บไซต์นะคะทางโซเชียลมีเดียอย่างไรไม่โดนหลอกนะคะแล้วก็ทำอย่างไรให้ได้มาอยู่ต่างประเทศน้องๆที่กำลัง หาคู่ทางเว็บไซต์ในขณะนี้ก็คือถ้าอยากมาอยู่ต่างประเทศน้องๆก็ต้องเลือกผู้ชายที่ยังทำงานอยู่นะคะเขายังทำงานอยู่ในประเทศของเขาอยู่ในเมื่อเราตกลงปรงใจกันแต่งงานกันแล้วเราจะได้บินมาอยู่กับเขาที่ต่างประเทศแต่ในกรณีที่น้องๆเลือกผู้ชายที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วเขาไม่ทำงานแล้วในประเทศของเขานั่นหมายความว่าเราก็ต้องอยู่ในประเทศไทยเหมือนเขาแต่มันก็มีข้อดีก็คือถ้าเราอยู่ในประเทศไทยการที่เราจะได้เยี่ยมแม่เยี่ยมญาติพี่น้องกรณีที่พ่อแม่แก่ชราพ่อแม่เก่ป่วยไข้เราก็ไปเยี่ยมได้อย่างสะดวกสบายแต่การที่เราบินมาอยู่ต่างประเทศนั้นกรณีแม่ป่วยเราก็ไม่ได้ไปดูแลได้แค่ช่วยส่งเงินไปช่วยดูแลอย่างกรณีเราเป็นต้นพอแม่เราป่วยเราไม่ได้ดูเราได้แค่ส่งเงินไปช่วยเหลือในการดำรงชีพเพราะฉะนั้นปีหนึ่งเราจะได้ไปเยี่ยมแม่แค่ครั้งเดียวนั่นคือข้อแตกต่างระหว่างการอยู่ต่างประเทศและการอยู่ในประเทศทีนี้น้องๆที่กำลังหาคู่ทางเว็บไซต์อยู่ก็เลือกเอาเองว่าจะอยากอยู่เมืองไทยหรือจะอยากอยู่ต่างประเทศแล้วก็เลือกให้ดีๆอย่างที่คุยไปตอนแรกแล้วว่าคุยกันให้นานเจอกันให้ละเอียดละออนะคะ เมื่อลองไปอยู่ด้วยกันกับเขาที่ต่างประเทศแล้วหนังสือเดินทางให้เก็บไว้กับตัวเองอย่าไว้กับเขานะคะเก็บไว้กรณีมีปัญหาอะไรต่างๆอยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ก็ต้องติดต่อตำรวจในเมืองนั้นๆก่อนที่จะบินมาอยู่กับเขาที่ต่างประเทศก็ต้องศึกษาด้วยว่าเบอร์โทรตำรวจของประเทศนั้นเบอร์โทรอะไรสถานทูตไทยเบอร์โทรอะไรเบอร์โทรติดต่อสถานทูตไทยหนังสือเดินทางเก็บไว้กับตัวเองประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะคุยกันให้นานดูโปรไฟล์ให้ดีนะคะผู้ชายบางคนเขียนอุ้ยฉันเป็นวิศวกรฉันมีเงินเดือนสูงแต่พอเราลองมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วตกงานอยู่โกหกเราก็มีบางคนเอารูปโปรไฟล์อย่างหล่อเลยมาใส่โอ้ตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้เพราะฉะนั้นการคุยกันผ่านเว็บแคมนะคะอย่างเปิดเผยตัวตนนี่คือสิ่งสำคัญมากเราจะได้เห็นตัวตนเขาจริงๆเลยว่าเขาหล่อเหมือนในรูปมั้งเหมือนในรูปไหมหรือมีความแตกต่างกันไหมถ้าเรารับได้นะคะเราก็ต้องเปิดใจตรงนั้นด้วยอย่างเรานี่เอารูปไป ไปลงโปรไฟล์ตอนนั้นเราไม่มีกล้องถ่ายรูปไม่มีมือถือแบบนี้เราไปถ่ายรูปตามตู้อัตโนมัติในตามห้างต่างๆเราก็เอารูปนั้นเลยลงโปรไฟล์นะคะแล้วเวลาคุยกันทางเว็บแคมเราก็เปิดเผยตัวตนจริงๆเลยว่าเราทำงานอะไรแล้วพอเสาร์อาทิตย์เราก็นัดเจอกันในร้านเราต้องไปเล่นอินเทอร์เน็ตในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่เราจ่ายตอนนั้นชั่วโมงละ10 บาทนะคะบางทีก็ชั่วโมงละ15 บาทเราก็คุยกันบางทีเขาก็มีค้อนตีป๊อกป๊อกป๊อกเธอทำอะไรอยู่เมื่อไรจะตอบฉันสักทีอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าฉันแปลภาษาอังกฤษของเธอไม่ถูกฉันกำลังเปิดดิกชันนารีอยู่เราก็บอกเขาไปตรงๆเลยว่าที่เราช้าเพราะเรากำลังแปลอยู่เราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษทุกคำเพราะฉะนั้นน้องๆไม่ต้องกลัวว่าโอ้ยหาคู่ทางเว็บไซต์ไม่รู้ภาษาอังกฤษไม่เก่งภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้นะคะ พูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรเราเข้าใจกันได้นะคะไม่จำเป็นต้อง ถูกต้องตามหลักกรามาติกถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะคะพูดภาษาอังกฤษผิดเขียนผิดตำรวจไม่จับลองทำดูนะคะแต่ว่าใช้เวลาให้นานหน่อยศึกษากันให้นานอย่าเพิ่งศึกษากันแป๊บเดียวแล้วก็ไปบางคนลองไปอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่พาดไปด้วยกันไม่ได้ก็เลิกกันเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ที่พี่มาพูดอย่างหมดเปลือกนี้ไม่ได้สนับสนุนให้คนหาเว็บไซต์หาคู่ทางเว็บไซต์แต่ในกรณีที่คุณกำลังหาอยู่เราแค่บอกวิธีการว่าทำอย่างไรไม่โดนหลอกทำอย่างไรให้ได้มาอยู่ต่างประเทศแต่ในที่สุดแล้วมันอยู่ที่คุณเองว่าคุณจะตัดสินใจยังไงคุณต้องเลือกของคุณเองบางทีเซนส์เรามันก็บอกเอ้า ฉันไม่มีเซนส์เหมือนเธอทำยังไงเราไม่จำเป็นต้องมี six sense หรอกมี2 sense 3 sense ก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีสัมผัสที่6มีแค่ความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มาดีไหมหลอกไหมแต่เราโชคดีอย่างหนึ่งคือเราไม่เจอผู้ชายหลอกเราไม่เจอผู้ชายแบบว่าพาไปนอนชวนไปนอนอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยเจออย่างนั้นนะคะเราเจอผู้ชายออสเตรเลียคนเดียวเขาอยู่เชียงใหม่เขานัดเรามาว่าถ้าฉันไปเจอเธอที่กรุงเทพเธอมาหาฉันที่โรงแรมไหมเราบอกเราไม่ไปเขาบอกเหตุผลที่เราไม่ไปก็คือเราไม่ชอบเขาเขาไม่ใช่สเปคไม่ใช่ผู้ชายในสเปคของเราเราแค่พูดคุยเสร็จแล้วมาชวนเราว่าเธอต้องไปหาฉันที่โรงแรมอย่างนั้นไม่ไปไม่ต้องเอาอย่าไปเสียเวลาผู้ชายที่ชวนนอนที่ชวนพาเราไปนอนผู้ชายที่คุยแต่เรื่องลามกผู้ชายแต่คุยแต่เรื่อง ใต้สะดือตัดออกไปเลยแล้วผู้ชายคนไหนที่จีบเราคุยกันกับเรามาตั้งนานแต่ไม่เคยมีการวางแผนไม่เคย plan เลยว่าเธอมาเยี่ยมฉันทำเรื่องมาให้เรามาเยี่ยมครอบครัวเขาที่ต่างประเทศไม่เคยคุยเรื่องนี้เลยก็คือตัดออกแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งนะคุยกันมาตั้งนานเราก็ให้โอกาสเขาว่าเธอจะแต่งงานกับฉันไหมเธอจะทำวีซ่าแต่งงานเขาบอกว่าโอ้ไม่กล้าแต่งเราก็ตัดผู้ชายคนนี้ออกเขาจะทำให้เรามาแค่วีซ่าท่องเที่ยวคือทำมาวีซ่าท่องเที่ยว3 เดือนเสร็จแล้วก็กลับเมืองไทยเสร็จแล้วก็จะทิ้งระยะไปแล้วก็ทำวีซ่าท่องเที่ยวมาอีกแล้วก็มาอีกอย่างนั้นเราก็ไม่เอาน้องๆก็อย่าไปเอาแบบนั้นเอาคนที่รักจริงหวังแต่งหวังที่จะมาใช้ชีวิตด้วยกันเลยเลือกให้ดีๆนะคะอันนี้เป็น ทริคเล็กๆน้อยๆที่พี่ประสบความสำเร็จจากการหาคู่ทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะมันเคยมีเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเจอแบบว่าหลอกแล้วก็ฆ่ากันตายในโรงแรมมีข่าวเหมือนกันเพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะผู้ชายแบบนั้นถ้าเกิดว่าผู้ชายคนไหนไม่กล้าเผยตัวตนแล้วเราไม่ได้เจอตัวจริงไม่ได้มาหาเราที่เมืองไทยไม่เคยเชิญเราไม่เคยแบบการันตีเรามาเที่ยว มาหาครอบครัวเขาที่ต่างบ้านต่างเมืองเลยไม่เคยเชิญเรามาแล้วให้เราออกทุนเองสมมุติว่าฉันจะเอาเธอมาเที่ยวประเทศของฉันนะมารู้จักครอบครัวฉันมารู้จักพ่อแม่ฉันแต่เธอต้องออกค่าใช้จ่ายเองเดินค่าตั๋วเครื่องบินเองอะไรนี้ไม่ต้องไปเอาผู้ชายที่ไม่ลงทุนแบบนั้นไม่ต้องไปเอาถ้าเขามีใจกับเราจริงรักเราจริงเขาต้องลงทุนทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนโชคดี ที่สำคัญที่สุดเลยดูให้นานๆเปิดเผยตัวตนอย่างแท้จริงใครที่มีแต่ข้ออ้างว่าอย่างงุ่นอย่างนี้อย่างนั้นอย่าไปเอาอย่าไปเสียเวลาพูดนะคะขอให้ทุกคนโชคดีในการหาคู่ทางเว็บไซต์นะคะมีอะไรก็มาแชร์มาคุยกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะคะใครมีประสบการณ์ต่างๆมาพูดมาคุยมาคอมเมนต์ได้เลยคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่าสามีชาวเยอรมันดีอย่างไรโรแมนติกอย่างไรนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ